สวัสดีจ้าทุกคนแอดมินแม่เหมยมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ คลิปนี้ปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ ทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่หนึ่งสองเต็มเต็มๆมือนี้เพิ่นก็ได้หมุนแล้วนะคะ ทุกคนก็ฟ้าวมาเบิงเอาเด้อค่ะ พร้อม เอ่อคุณทอฝันนะคะ ตีแปลงเลขให้นะคะ ทุกคนก็รับชมชุดเต็มไปก่อนนะคะ ก็รอชมชุดคัดชุดเน้นในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณเพจเทวไลน้องเพชรกานะคะ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ
เพราะว่า
ที่ใครที่
มีงวดที่ห้าสิบเจ็ดด้วย
ใครที่ติดตามเพจเรานะครับอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ยจะทราบครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ไฮไลท์เลยครับอยู่ที่ทอฝันตีความนะครับเพราะว่าทอฝันตีความ ได้บนและได้ล่างหลายงวดมากนะครับ
มันมีที่งวดที่ห้าสิบเจ็ดด้วยนะ นอกจากตีความอ่าลูกแรกห้าไขสอง
อืม ครับ
นะคะห้าไขสองแล้วเจ็ดไขหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดสองก็ได้เนาะหรือเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าไม่ใช่มีแค่นี้มีงวดที่ห้าสิบเจ็ดอีกนะคะ อย่าเพิ่งออกนะใครออกไปก่อนสมน้ำหน้านะจะไม่เห็นงวดที่ห้าสิบเจ็ดนะเพราะเราเป็นหมุนงวดที่
อย่าเพิ่งออกนะครับ อย่าเพิ่งออกนะ อ่า
สองเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดเพราะว่ามันครบรอบสามปี
อ้าว ใช่แล้ว
ครบรอบสามปีก็เป็นไปได้
ก็เอาเลขสามเข้าไปใส่ครับผม
อ๋อบางทีพูดแล้วก็เป็นลังแล้วก็เอาออกจริงนะ
อ่า
มาค่ะมาดูเลขสรุปค่ะ อ่ะดูตรงนี้
อ่ามาตรงนี้เลยครับผม
อ่ามามา
อ่า
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นยัง
เห็น
สวยไหมเลขชอบเยอะเลยนะคะมาดูตรงหน้าน้องเพชรก้าได้ละ เตรียมแคปนะ
อ่า แคปนะครับผมแคปนะ
ทำไมให้กันเลขนี้นะคะเดี๋ยวอธิบายที่หลังขอปากกาแล้วมาชี้หน่อยไปเดินอ้อมทางนู้น ห้าเจ็ดสองสังเกตดูว่ามันซ้ำกันเขียนทั้งสามตัวพี่เด
ครับ
ไฮไลท์มากเลยห้าเจ็ด วันนี้นะคะวันนี้หมุนปิงปองได้ห้าเจ็ด นะคะแล้วห้าเจ็ดแผงเป็น สอง ห้าเป็นสองได้ ห้าเป็นสองได้เจ็ดก็ยังอยู่กับที่เนาะวิธีการแผงนะคะห้าเจ็ดเป็นสองเจ็ดและเจ็ดเป็นหนึ่งได้นะคะเลขท้ายนะคะเป็นห้าหนึ่ง วันนี้พระคเนศห้าสิบเอ็ดตามาส่งพอดี
โอ้
นะคะ
ใช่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 
ห้าสิบเอ็ดตาเป็นห้าหนึ่ง
ลืมนึกเลย
ห้าหนึ่งได้ไฮไลท์เลยค่ะ
โอ้แคปก่อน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 
ไฮไลท์สี่ตัวแรกชอบสามตัวแรกแล้วกัน เพราะว่าสองหนึ่งหนึ่งสองใครจะซื้อก็ซื้อแต่ทอฝันไม่แนะนำแต่ว่าต้องเขียนไว้เพราะว่า
ไม่แน่
ห้าเจ็ดมันเป็นสองหนึ่งได้ทอฝันไม่กล้าบอกว่าหวยบ้าอะไรจะออกสองหนึ่งหนึ่งสองมันอาจจะมาอีกก็ได้
อ่า อย่าอย่าพูด
มันอาจจะเป็นหวยบ้าเดี๋ยวโดนโคลนโดนดินสอพองโดนดินเหนียว
โดนทันสองห้องอีกเออ
ส่วนงวดที่ห้าสิบเจ็ดเมื่อกี้ที่โชว์นะคะงวดที่ห้าสิบเจ็ดออกห้าเจ็ดล่างข้างบนออกหกหนึ่งกระดกหัวเป็นหก เป็นเก้าหนึ่งได้นะคะและปิงปองงวดนั้นคือเจ็ดหนึ่งสองห้าซึ่งอาจจะไม่ออกหรอกเนาะให้โฟกัสสองตัวนี้พอค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องคือวงไม่ได้วงก็คือไม่ได้โฟกัสแล้วก็กันหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ากันตัวบนของงวดที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ วันเดือนพฤศจิกาปีไหนก็ไม่รู้เนาะห้าสิบเจ็ดมันออกหกหนึ่งก็จริงแต่หกหนึ่งเนี่ยมันแผงเป็นอะไรได้คะ
ครับ
แผงเป็นเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หกเจ็ดได้เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งคล้ายกันก็เลยเอามาเป็นเลขกันตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้น งวดนี้มีแค่นี้ค่ะ
ครับผมมีแค่นี้นะครับ
ไม่ไม่เห็นพี่เดย์ต้องเข้ามาแนบหน้าน้องเลยอ่ะแล้วก็ซูมเข้าไปตรงนี้ แคปค่ะ
แคปครับแคปครับ
อ่าไม่เห็นเลขยี่สิบห้าโอ้โอเคบังหน้าน้องไปละเอาเอาปิงปองลงมาหน่อย อ่ะ
เออ
เพจปลอมค่ะทำงานค่ะ แต่กรุณาอ้างอิงลิงก์เพจจริงด้วยนะคะ
<laughs> นะครับเราสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดถ้าเห็นคลิปนี้ไปอยู่ที่เพจใดแล้วก็มีการแปะลิงก์หวยหรือให้ซื้อหวยใต้ดินนะครับไม่ใช่ของเรานะครับเราไม่เกี่ยวข้องนะครับผมเราให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ
จะบอกว่าชอบมาก ชอบเลขเจ็ดมากเด่นเจ็ดค่ะงวดนี้เพราะว่าเป็นงวดที่เจ็ดสิบ
ครับ
แล้วอะไรออกมางวดที่เจ็ดสิบเติมหางเลขศูนย์ไปดิเติมหางเลขศูนย์ดิ
ไม่หกก็เก้า
ใช่เติมหางเลขศูนย์ขึ้นหรือลงก็เป็นเจ็ดหกเจ็ดเก้าได้ก็เลยบอกว่าเป็นเลขกันตรงนี้นะคะ
อืม ครับ ก็มีความเป็นไปได้หมดหมดเลยนะครับตามที่ทอฝันบอกนะครับตามที่ทอฝันแนะนำนะครับมีความเป็นไปได้หมดเลยนะครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยนะคะ
นะ
อ่าโอเคนะคะพี่เดย์มีอะไรพูดไหมคะ
โชคดีนะครับทุกคน ก็
อ่าจับที่หน้าพี่เดย์เลยค่ะในฐานะผู้หมุนปิงปองมั่นใจไหมงวดเนี้ย
ก็ก็ มั่นใจว่าอยู่ในกระดาษเนี่ยเนี่ยแหละครับคือคือ
อ่า
น้องให้หนึ่งสองตรงๆมาแล้วเนี่ย ครั้งนี้เนี่ย น้องให้ห้าเจ็ดตรงๆก็ถือว่าแบบ คือแบบเพชรกล้ารัก
กรี๊ดนะ ฉลองสามปี
รักพวกเรารักทุกคนมากๆครับแต่ว่า ถ้าถ้าน้องไม่ได้ให้ตรงๆนะครับถ้าน้องให้แผงก็คงจะต้องอยู่ในกระดาษใบนี้ที่ทอฝันเขียนซึ่งผมก็ชอบด้วย
อืม
นะครับผมชอบเจ็ดห้าเนี่ยชอบห้าเจ็ดชอบสองเจ็ด
สองหนึ่งจะออกซ้ำไหม ไม่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับซึ่งผมก็ผมก็จะซื้อลอตเตอรี่สองหนึ่งหนึ่งสองด้วยเอาสิผมก็จะซื้อลอตเตอรี่สองหนึ่งหนึ่งสองด้วย
อ๋อมันตอนครั้งที่แล้วมันเป็นรางวัลที่หนึ่งครั้งนี้อาจจะมาลงมาสองตัวล่างใช่ไหมคะ
สองตัวล่างก็ได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
มีคนชอบสามห้าเจ็ดเหมือนกันนะคะเพราะว่าครบรอบสามปี
ครบรอบสามปีก็เหมือนกับวันเกิดน้องอ่ะจำได้ไหม
แต่ว่า เราไม่ได้ใช่ใช่เราไม่เขียนไว้ให้เขาไปเล่นเอาเอง
อืม ครับ
ถ้าใครจะเล่นสามตัวบนก็ไปหาอีกตัวหนึ่งมาใส่แล้วแต่ดวงคุณนะคะ
ครับผม แล้วแต่ดวงนะครับ
อ่ะทอฝันเลยอยากจะมีกิจกรรมกันทุกทุกครั้งนะคะ
ได้ครับ ครับ
อ่ามา
อ่า
ถ้างวดนี้นะคะไม่ได้อยู่จับค่ะแคปค่ะใครบันทึกหน้าจอได้ก็บันทึกมาทำโทษทอฝันได้ทอฝันมั่นใจงวดที่เจ็ดสิบน้องเพชรกล้าเด็กเชนโชคต้องให้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่ห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าถ้าเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าดีใจด้วยค่ะแต่ต้องให้อยู่ในกระดาษของทอฝันแต่ไม่ได้บอกว่าจะมาบนหรือมาล่างหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างทอฝันไม่รับปากแต่ทอฝันมั่นใจว่าน้องเพชรกล้าต้องให้เราฉลองสามปีเพชรเพชรกล้าเด็กเชนโชคแน่นอน
<laughs> ครับ ครับ
แต่ไม่รู้ตัวไหนฟังดีๆนะคะถ้าไม่ได้อยู่ใน ในใน
ในนี้
ในในนี้เลยสักตัวไม่มาบนไม่มาล่างเลยเชิญพี่เดชนะคะ
ทำอะไรฉันทำอะไร
ทำอะไรดี
อ่ะ
เชิญพี่เดชนะคะดินสอพองเบื่อแล้วนะคะ
เบื่อแล้วเนาะ เอาอะไรปลาดีที่มันเละๆหน่อย
อ่า
อะไรดีเฉาก๊วยหรือลอดช่องหรืออะไรดี
ทุกคนโหวตค่ะทำโทษทอฝันได้
อะไรดีที่มันปลาแล้วมัน <laughs> อะไรอ่ะ
ถ้าทอฝันตีความผิดไปจากนี้แล้วมันไม่ออกเลย
ฟักทองนึ่ง
อ้าว
ฟังนะ
เหนียวเลย
โหวตค่ะเอามาอ่านให้ทุกคนโหวตค่ะทำโทษทอฝันยังไงดีในฐานะที่
เอา เอาสาดด้วยน้ำ
ไม่ไม่ถูก
น้ำลอดช่องกะทิอ่าสาดด้วยน้ำอะไรดี
อะไรดีคะ
อ่า
หรือไม่ก็เอาน้ำเฮบูบอยไม่ต้องผสมน้ำเปล่าค่ะ เทตั้งแต่หัวมาเลยค่ะเทเลยค่ะ